เพราะตรงนี้ตรงนี้ถ้าทำประตูน้ำนี่
พุทธเจ้าค่ะ
นะนี่ ก็เราหนุนน้ำเข้าเข้านี่ได้
ได้พุทธเจ้า
ถึงหน้าหน้าหน้าน้ำก็ปล่อยเปิด เพราะหน้าน้ำหน้าน้ำมันขึ้นสูงใช่ไหม
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วมด้วยพุทธเจ้าค่ะ
น้ำท่วมขึ้นมา แต่ว่าไอ้อันนี้ ปิดตรงนี้ สำหรับให้ หนุนเข้านี้เพราะ จุดประสงค์ของโครงการก็คืออย่างนี้ หนุนน้ำเข้ามานี่ แล้วก็ทำทำคลอง ตามตามร่องเดิม มันทำคลองตามร่องนี้ ลงนี้เก็บน้ำที่ เก็บน้ำอันนี้ เก็บน้ำที่นี่ เก็บน้ำที่นี่ อันนี้ลงมานี่ เก็บน้ำนี่ นี่โครงการอย่างที่ว่าเมื่อวันซืนนี้
พุทธเจ้าค่ะ